วิธีการเล่น Finger Roll นะให้แบบคอร์ดแรกของเพลงท่อนฮุกนะครับหรือการแบบเล่นคอร์ดเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นเนี่ยซ้อมยังไง นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในแบบท่อนแรกของเพลงท่อนสำคัญอะไรประมาณนี้อย่าง เทคนิคนี้ค่อนข้างแบบใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆฝึกกล้ามเนื้อเนาะเอามือซ้ายเนี่ยบล็อกสายกีตาร์ไว้ก่อนไม่ให้เสียงมันออกแล้วมือขวาเนี่ยครับให้ฝึกโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางนะครับต่อกันโป้งชี้กลางนางอย่างนี้โดยเราจะแปะนะครับที่สาย6 3 2 1ก่อนแค่นี้ เล่นเรียงกันไปเลย ให้มันแยกออกมาเป็นโน้ตนี้ นะ จนเริ่มรู้สึกเร็วขึ้นก็ค่อยๆนะครับทำในความเร็วที่เรารู้สึกไหวนะครับถ้าเกิดอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็ฝึกซ้อมให้รู้สึกตึงมือสักนิดหนึ่ง นะคราวนี้เราค่อยๆทำอย่างเงี้ยพอไปได้แล้วมันต้องเร็วไปถึงเมื่อไหร่ในมุมของผมนะคือให้อยู่ในคาเบ็ด1ชั้นจังหวะที่1แบบครึ่งเดียว one and นะ and นี่คือเริ่มเล่นตัวต่อไปแล้วแสดงว่าในช่วงเวลาที่เราเล่น finger roll เนี่ยคือช่วงครึ่งจังหวะแรก นะนี่คือความเร็วที่กำลังสวยนะครับในการเล่น finger roll ว่าถ้านานกว่านี้มันจะไม่ได้ เนี่ยมันจะยืดเกินไปมันต้องรวบไปเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นแค่ครึ่งจังหวะแรกนะครับหรือความยาวแค่ x note นะ